FM DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ เปิดเพลงให้บ่ายๆของคุณนะคะ มีความคึกคักกันขึ้นมากันละกันนะคะ เราเริ่มต้นชั่วโมงนี้กับเพลงรักนะคะ เป็นเพลงที่อยู่ในอันดับ 4สำหรับ Playlist of the Week แล้วมาเริ่มต้นกันที่ทรงอย่างแบดแล้วก็ต่อมูเด้งมูเด้งมูเด้งเป็นเวอร์ชันญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งคุณผู้ฟังก็สามารถโหลดได้แล้วค่ะ ศิลปินคนล่าสุด <laughs> ศิลปินคนล่าสุดออกมาทีมี4ภาษากันเลยทีเดียวนะคะ แล้วถ่ายรูปหน้าตรงนี่ถ้ารูปนี้ไม่ทัดดอกไม้แล้วไม่มีไมโครโฟนนึกว่าถ่ายบัตรประชาชนกันเลยทีเดียวสำหรับเด็กหญิงหมูเด้งอายุ 4 เดือนนะคะ ตอนที่ Rockstar และปิดท้ายกันที่ Jello 4โมงเย็นกับอีก 23 นาทีคุณอยู่กับอ้อมกับ EFM เพลงที่คุณขอกันมานะคะสำหรับใครที่อยากฟังน้องนนทนนท์นะคะอ้อมขอเป็นชั่วโมงหน้าสัญญาว่าเปิดแน่นอนรวมไปถึง 4EVE ใครที่อยากฟังคิดได้จัดไปอย่าให้เสีย เพลงใหม่ New Release วันนี้มีหลายเพลงเหลือเกินนะคะ อาจจะต้องขอสลับสับเปลี่ยนกันนู่นนี่นั่นบ้าง และใครอยากฟังเพลงง้ออ่ะก็รอกันสักนิดนึง เพราะว่าตอนนี้อ้อมขอพูดเรื่องนี้ก่อนคุณผู้ฟัง ในสิ่งที่อ้อมบอกคุณผู้ฟังในทุกๆวันอ่ะ มันได้ประโยชน์จริงๆ อย่างวันนี้เนี่ย ก็ต้องบอกว่าเพื่อนอ้อมเนี่ย มีแมวจรมาบ้าน พอมีแมวจรมาบ้านนางก็เลี้ยง ให้อาหารไปเรื่อยๆ จนวันหนึ่งแมวก็จรแล้วก็มาท้องคลอดไว้5ตัว5ตัวเป็นแมวเด็ก สิ่งที่นี่ทำคือ เฮ้ยเธอไม่เป็นไร ฉันอ่านทุกวันฉันรู้ยี่ห้อแมว เดี๋ยวฉัน search อาหารเปียกแมว แล้วเป็นแมวเด็กด้วยนะ เราจะมีความเข้าใจทันทีเดี๋ยวนี้เรารู้ว่าอาหารเปียกใช่ไหมไม่ใช่อาหารเม็ด อาหารเม็ดก็อีกแบบนึงอาหารเปียกก็แบบนึง ยี่ห้อนี้ก็จะมีความโดดเด่นแบบนี้ ยี่ห้อนี้ก็จะมีความโดดเด่นแบบไหน ทุกยี่ห้อมีความน่าสนใจหมด คนกินยังอยากกินเลยเอาจริง แต่อันนี้ต้องหาให้แมวเด็กซึ่งก็อ่ะแล้วแต่ถนัดนะคะ ก็ฟังกันไปทุกวันในแต่ละวันมันก็จะมีเรื่องราวมีของอุปโภคบริโภคมาบอกคุณผู้ฟังแบบนี้ วันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ไม่ใช่ของแมวนะคะ อันนี้เป็นของเรา เป็นของพี่เนี่ยแหละค่ะ พี่ทาสแมวทั้งหลาย พี่ทาสหมา พี่ทาสทุกอย่าง พี่เป็นทาส marketing ด้วย พี่เป็นทาสกับสิ่งที่อร่อยด้วยค่ะคุณผู้ฟังกับใหม่ดัชชี่ไทยละมุนหอมอร่อยแบบไทย แถมได้ประโยชน์สำหรับโยเกิร์ตดัชชี่นะคะ ครั้งนี้เขาขอแนะนำ2รสชาติใหม่ค่ะ โยเกิร์ตผสมมะพร้าวน้ำหอม และโยเกิร์ตผสมลูกชิดกลิ่นนมชมพู โหแค่พูดก็น้ำลายเอื้อกอะคำว่าลูกชิดแล้วก็กลิ่นนมชมพูนี่แบบ พอๆกับมะพร้าวน้ำหอมเลยมีความน่าสนใจคนละแบบ เพราะมันดูจะหอมอร่อยแบบไทย แถมได้ประโยชน์จากจุลินทรีย์ที่มีวิตามินและก็แคลเซียมด้วยนะคะ จุลินทรีย์ดีที่มีชีวิตดีต่อลำไส้ช่วยปรับสมดุลลำไส้ให้ดูดซึมอาหารได้ดี และช่วยเรื่องการขับถ่าย มีวิตามิน B2 ฟอสฟอรัสและแคลเซียมนี่ก็ช่วยให้ร่างกายแข็งแรง โยเกิร์ตผสมมะพร้าวน้ำหอม <coughs> ขอโทษค่ะ มีชิ้นเนื้อมะพร้าวน้ำหอมหอมอร่อยสดชื่น แถมช่วยบำรุงผิวพรรณนะคะ ส่วนโยเกิร์ตผสมลูกชิดกลิ่นนมชมพูเนี่ย ลูกชิดก็อุดมด้วยใยอาหาร จึงช่วยการทำงานของระบบขับถ่าย และช่วยให้อยู่ท้องนาน ราคาเพียง 15 บาทค่ะคุณผู้ฟังมีจำหน่ายแล้วที่ 7-Eleven และห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศ เขาเรียกว่าเป็น limited flavor มีแค่ 6 เดือนเท่านั้นนะคะ รีบตุนเอาไว้ได้เลย โยเกิร์ตดัชชี่ไทยละมุนหอมอร่อยแบบไทย แถมได้ประโยชน์กินทุกวันลำไส้ดีทุกวัน ย้ำนะคะคุณผู้ฟัง limited flavor มีแค่ 6 เดือนค่ะ
อังคารคลุมโปง X
สนับสนุนโดย น้ำจิ้มสุกี้สูตรลดน้ำตาล ลดเกลือโซเดียม ตราพันท้ายนรสิงห์และออสเทค อาหารสุนัขและแมว น้องหมาก็รัก น้องแมวก็ love
คลุมโปงไปด้วยกันทุกวันอังคารอังคารหน้าไปคลุมโปงพร้อมๆกันกับพี่แจ็คดึกโกชเรดิโอนะคะจะมานั่งอยู่ตรงนี้2ทุ่มถึง4ทุ่มไปพร้อมๆกันกับน้ำจิ้มสุกี้พันท้าย สูตรลดน้ำตาลลดเกลือโซเดียมอร่อยถูกใจใครๆก็ชอบ พันท้ายอร่อยคำไหนคำนั้นออสเทคอัลตราอาหารเปียกซองทูน่าเนื้อขาวคุณภาพ เกรดคนรับประทาน เนื้อนุ่ม หอมโดนใจเหมียวนึกถึงออสเทคค่ะ
อังคารคลุมโปง X